คนฉลาดทั่วโลกมีความลับที่เหมือนกัน พวกเขาเก็บสิ่งสำคัญสามอย่างเป็นความลับ ไม่ว่าจะเป็นใคร ไม่ว่าจะสนิทแค่ไหน และวันนี้เราจะมาเปิดเผยว่าสามสิ่งนั้นคืออะไร และทำไมมันถึงสำคัญกับชีวิตเรามาก สวัสดีครับทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่องลองทำดู Just Try It วันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องสามสิ่งที่คนฉลาดเก็บเป็นความลับ ซึ่งเป็นหัวข้อที่หลายคนอาจจะไม่เคยคิดมาก่อน ว่าทำไมบางสิ่งถึงควรเก็บเป็นความลับ และทำไมการเก็บความลับบางอย่างถึงเป็นเครื่องหมายของคนที่ฉลาด ในโลกที่ทุกคนแชร์ทุกอย่างบนโซเชียลมีเดีย ที่ทุกคนอยากโชว์ชีวิตให้คนอื่นเห็น การเก็บความลับดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่ล้าสมัย แต่ความจริงแล้ว การรู้จักเก็บสิ่งที่ควรเก็บ คือหนึ่งในลักษณะสำคัญของคนที่ประสบความสำเร็จ วันนี้เราจะมาดูกันว่าสามสิ่งนี้คืออะไร ทำไมถึงต้องเก็บเป็นความลับ และเราจะได้ประโยชน์อย่างไรจากการปฏิบัติตามหลักการนี้ ความลับข้อแรก รายละเอียดทางการเงิน สิ่งแรกที่คนฉลาดเก็บเป็นความลับ คือรายละเอียดทางการเงิน ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือน เงินออม การลงทุน หรือหนี้สิน ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญขนาดนั้น การวิจัยของนักจิตวิทยาจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดพบว่าเมื่อคนอื่นรู้รายละเอียดทางการเงินของเรา มันจะเปลี่ยนพลวัตของความสัมพันธ์ไปโดยสิ้นเชิง ถ้าเราเล่าว่าเราได้เงินเดือนเท่าไหร่ คนที่ได้น้อยกว่าอาจจะรู้สึกอิจฉา หรือคิดว่าเราโอ้อวด คนที่ได้มากกว่าอาจจะมองเราเป็นคนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จ ทั้งสองกรณีนี้ไม่ได้ช่วยให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น แต่กลับสร้างความเข้าใจผิดแทน มีเรื่องเล่าของมาร์ค วิศวกรซอฟต์แวร์คนหนึ่ง เขาเพิ่งได้เลื่อนตำแหน่ง และได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นมามาก เขารู้สึกดีใจมาก จึงไปเล่าให้เพื่อนสนิทฟัง ผลที่เกิดขึ้นคือ เพื่อนของเขาเริ่มชวนไปกินข้าวร้านแพง ชวนไปเที่ยวที่แพง และคาดหวังให้เขาเป็นคนจ่าย ความสัมพันธ์ที่เคยดีเริ่มมีปัญหา เพราะทุกอย่างหมุนรอบเรื่องเงิน นอกจากนี้การเล่ารายละเอียดทางการเงิน ยังทำให้เราเสี่ยงต่อการถูกหลอกลวง หรือถูกขอยืมเงิน โดยเฉพาะจากคนที่เราไม่ค่อยสนิทด้วย การวิจัยของดรแดนแอเรลี่จากมหาวิทยาลัยดุกชี้ให้เห็นว่า ความโปร่งใสเรื่องเงินในที่ทำงานทำให้เกิดความไม่พอใจและการแข่งขันในทางที่ไม่ดี แทนที่จะเป็นแรงจูงใจในการทำงาน คำถามที่ผู้ฟังควรถามตัวเอง เวลาที่มีคนถามเรื่องเงิน เราตอบอย่างไรดี คำตอบที่ดีคือ เรื่องนี้ผมเก็บเป็นส่วนตัว แล้วเปลี่ยนเรื่อง ไม่ต้องอธิบายเยอะ ความลับข้อที่สองเป้าหมายส่วนตัว สิ่งที่สองที่คนฉลาดเก็บเป็นความลับ คือเป้าหมายส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายในการทำงาน การลดน้ำหนัก การเรียน หรือแม้แต่ความฝันใหญ่ๆ นี่อาจจะฟังดูแปลก เพราะหลายคนบอกว่าการบอกเป้าหมายจะทำให้มีคนคอยติดตาม และเป็นแรงกดดัน แต่การวิจัยชี้ให้เห็นตรงกันข้าม ปีเตอร์โกนไวเซอร์ นักจิตวิทยาจากมหาวิทยาลัยนิวยอร์กทำการวิจัยที่น่าสนใจ เขาพบว่าคนที่บอกเป้าหมายให้คนอื่นฟัง จะมีโอกาสทำสำเร็จน้อยกว่าคนที่เก็บเป้าหมายไว้กับตัวเอง เหตุผลคือ เมื่อเราบอกเป้าหมาย สมองจะรู้สึกเหมือนเราทำสำเร็จไปแล้วบางส่วน มันได้รับความพึงพอใจจากการที่คนอื่นยกย่อง หรือให้กำลังใจ ทำให้แรงจูงใจในการลงมือทำจริงลดลง มีตัวอย่างจากซาร่า พนักงานบัญชีคนหนึ่ง เธอตั้งเป้าว่าจะลดน้ำหนัก ยี่สิบ กิโลกรัมในหนึ่งปี เธอไปประกาศใน Facebook ได้ไลค์และคอมเมนต์เชียร์เยอะมาก ตอนแรกเธอรู้สึกดี แต่พอผ่านไป สองสาม อาทิตย์ เธอเริ่มรู้สึกเหมือนได้รับการยอมรับไปแล้ว แรงจูงใจในการออกกำลังกาย และคุมอาหารลดน้ำหนักลง สุดท้ายเธอลดน้ำหนักได้แค่ ห้า กิโลกรัม ในทางตรงกันข้าม มีเจมส์ที่ตั้งเป้าหมายเดียวกัน แต่เขาไม่บอกใคร เขาเก็บเป้าหมายไว้กับตัวเอง และค่อยๆทำงานไปเรื่อยๆ โดยไม่มีใครรู้ สุดท้ายเขาลดน้ำหนักได้สำเร็จ และทุกคนประหลาดใจกับการเปลี่ยนแปลงของเขา การเก็บเป้าหมายเป็นความลับ ยังช่วยป้องกันไม่ให้คนอื่นมาขัดขวาง หรือให้คำแนะนำที่ไม่เหมาะสม บางครั้งคนที่เราเล่าเป้าหมายให้ฟัง อาจจะบอกว่าเป้าหมายนี้สูงเกินไป หรือทำแบบนี้ไม่น่าจะได้ผล คำพูดแบบนี้แม้จะมาจากความหวังดี แต่อาจจะทำลายความมั่นใจของเรา วิธีที่ดีคือ เก็บเป้าหมายใหญ่ไว้กับตัวเอง แต่สามารถแชร์ความก้าวหน้าเล็กๆน้อยๆได้ เมื่อเราทำสำเร็จไปแล้วบางส่วน ความลับข้อที่สาม ความดิ้นรนและความล้มเหลว สิ่งที่สามที่คนฉลาดเก็บเป็นความลับ คือความดิ้นรนและความล้มเหลวของตัวเอง ไม่ใช่เพราะอาย แต่เพราะรู้ว่าการแชร์เรื่องเหล่านี้ อาจจะไม่ได้ประโยชน์อะไร ในยุคโซเชียลมีเดีย เราเห็นคนแชร์ทุกอย่าง ทั้งความสุข ความเศร้า ความดิ้นรน แต่คนฉลาดรู้ว่าไม่ใช่ทุกอย่างที่ควรแชร์ การวิจัยของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดพบว่าการแชร์ความล้มเหลว หรือปัญหาส่วนตัว บนโซเชียลมีเดียมักจะได้รับปฏิกิริยาในทางลบมากกว่าความเห็นอกเห็นใจ ผู้คนมักจะพิพากษา หรือให้คำแนะนำที่ไม่ได้ขอ มีเรื่องเล่าของอเล็ก ผู้ประกอบการหนุ่ม ธุรกิจของเขาเริ่มมีปัญหา เขารู้สึกเครียดมาก จึงไปโพสต์ Facebook บอกว่า ช่วงนี้ธุรกิจลำบาก รู้สึกท้อแท้มาก ผลที่เกิดขึ้นคือ ลูกค้าบางรายเริ่มกังวลและยกเลิกออเดอร์ คู่ค้าบางรายเริ่มขอเปลี่ยนเงื่อนไขการชำระเงิน สิ่งที่เขาคิดว่าจะได้รับความเห็นอกเห็นใจ กลับกลายเป็นปัญหาใหม่ ในทางตรงกันข้าม มีเอมิลี่ที่เจอปัญหาคล้ายๆกัน แต่เธอเลือกที่จะเก็บปัญหาไว้กับตัวเอง หาทางแก้ไขอย่างเงียบๆ ปรึกษาที่ปรึกษาธุรกิจ และค่อยๆแก้ไขปัญหา เมื่อธุรกิจกลับมาดีแล้ว เธอถึงเล่าประสบการณ์นี้ให้คนอื่นฟัง ในรูปแบบของบทเรียน ไม่ใช่การร้องทุกข์ การเก็บความดิ้นรนเป็นความลับ ไม่ได้หมายความว่าเราต้องแบกภาระคนเดียว แต่หมายความว่าเราเลือกคนที่เหมาะสมในการปรึกษา เช่นที่ปรึกษา เพื่อนสนิท หรือครอบครัว ไม่ใช่ประกาศให้คนทั้งโลกฟัง ความจริงอีกประการหนึ่ง คือคนส่วนใหญ่มีปัญหาของตัวเองอยู่แล้ว พวกเขาไม่ได้มีเวลาหรือพลังงานมาช่วยแก้ปัญหาเราจริงๆ การแชร์ปัญหามักจะได้แค่ความเห็นอกเห็นใจ ไม่ใช่การช่วยเหลือที่เป็นรูปธรรม คนฉลาดจึงเลือกที่จะแก้ไขปัญหาอย่างเงียบๆ และแชร์เฉพาะเมื่อมีบทเรียนที่เป็นประโยชน์ต่อคนอื่น เหตุผลเชิงลึกของการเก็บความลับ ทำไมการเก็บสามสิ่งนี้ เป็นความลับถึงสำคัญมาก เหตุผลลึกๆอยู่ที่การควบคุมการรับรู้ของคนอื่น ในโลกที่ข้อมูลไหลเวียนอย่างรวดเร็ว ทุกอย่างที่เราแชร์ จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์ หรือภาพลักษณ์ของเรา คนฉลาดรู้ว่าพวกเขาต้องควบคุมภาพลักษณ์นี้อย่างรอบคอบ การวิจัยทางจิตวิทยาสังคมชี้ให้เห็นว่า คนที่สามารถควบคุมข้อมูลส่วนตัวได้ดี จะมีความเชื่อมั่นในตนเองสูงกว่า และมีความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพมากกว่า เมื่อเราเก็บรายละเอียดทางการเงินเป็นความลับ เราไม่ให้คนอื่นตัดสินเราจากเงิน แต่ให้พวกเขาตัดสินเราจากบุคลิก ความสามารถ และการกระทำ เมื่อเราเก็บเป้าหมายเป็นความลับ เราป้องกันไม่ให้คนอื่นมาแทรกแซง หรือสร้างความคาดหวังที่ไม่เหมาะสม เราได้พื้นที่ในการทำงานอย่างมีสมาธิ เมื่อเราเก็บความดิ้นรนเป็นความลับ เราไม่ให้คนอื่นเห็นเราในช่วงที่อ่อนแอ และเราสามารถเลือกได้ว่าจะแชร์ประสบการณ์เหล่านี้เมื่อไหร่ และในรูปแบบไหน การเก็บความลับไม่ใช่การปิดตัว แต่เป็นการเลือกสรรข้อมูลที่เราแชร์ อย่างมีเหตุผลและมีจุดมุ่งหมาย มาสรุป สาม สิ่งที่คนฉลาดเก็บเป็นความลับกันครับ ข้อแรก รายละเอียดทางการเงิน เพราะข้อมูลเหล่านี้จะเปลี่ยนพลวัตของความสัมพันธ์ และอาจนำมาซึ่งปัญหาที่ไม่จำเป็น ข้อที่ สอง เป้าหมายส่วนตัว เพราะการบอกเป้าหมายอาจทำให้เราเสียแรงจูงใจ และเสี่ยงต่อการถูกขัดขวางจากคนอื่น ข้อที่ สาม ความดิ้นรนและความล้มเหลว เพราะการแชร์สิ่งเหล่านี้ อาจสร้างภาพลักษณ์ที่ไม่ดี และไม่ได้ประโยชน์อะไรจริงๆ ความลับเหล่านี้ไม่ใช่เพราะเราอาย หรือเราไม่ซื่อสัตย์ แต่เพราะเราฉลาดพอที่จะรู้ว่าไม่ใช่ทุกอย่างที่ควรแชร์ และการเก็บสิ่งที่ควรเก็บ จะช่วยปกป้องเราจากปัญหาที่ไม่จำเป็น ในโลกที่ทุกคนอยากแชร์ทุกอย่าง การรู้จักเก็บความลับ กลับกลายเป็นทักษะที่หายากและมีค่ามาก คำถามสุดท้ายที่อยากให้ทุกคนไปคิดในชีวิตของเรา มีสิ่งใดบ้างที่เราแชร์ออกไปแล้ว แต่ที่จริงแล้วควรเก็บเป็นความลับ และตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราจะเลือกแชร์อะไร และเก็บอะไรเป็นความลับอย่างไร จำไว้ว่า ความฉลาดไม่ได้อยู่ที่การรู้มาก แต่อยู่ที่การรู้ว่าควรเก็บอะไรไว้กับตัวเอง ถ้าคุณชอบตอนนี้และคิดว่าเป็นมุมมองที่น่าสนใจ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกระดิ่งแจ้งเตือนช่องลองทำดู Just Try It เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆในทุกวัน และเรื่องนี้เป็นหัวข้อที่น่าคิด ลองมาแชร์ในคอมเมนต์ด้านล่างว่า คุณเห็นด้วยกับแนวคิดนี้มากแค่ไหน หรือมีประสบการณ์ดีๆเกี่ยวกับการเก็บความลับที่อยากแชร์ไหม เพราะเราเชื่อว่า การแลกเปลี่ยนมุมมองจะทำให้เราเรียนรู้ได้มากขึ้น จำไว้ว่าปากที่เก็บได้คือปากที่รวยได้ นี่คือช่องลองทำดู Just Try It ขอบคุณที่รับฟัง และพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ